ครับผมสวัสดีครับพ่อครัวแม่ครัวทั้งหลายนะครับผมวันนี้ต้อมทำเมนูผัดฉ่าลูกชิ้นปลากรายนะครับผมนี่ครับหน้าตาน่าทานมากเลยนะครับชวนเพื่อนๆมาทำทานกันนะครับผม นี่ครับผมนี่ครับ นะครับผมกับค้าขายดีด้วยนะครับทำกินในครอบครัวก็อร่อยนะครับสูตรอร่อยมากๆเลยนะครับสำหรับผัดฉ่าลูกชิ้นปลากรายนะครับผมเรื่องกินนะครับไว้ใจเรานะครับอาหารการกินนะครับผมต้อม ชาแนล53นะครับกรุณากดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจด้วยนะครับมาดูวัตถุดิบกันนะครับอันนี้เราก็จะมีลูกชิ้นปลากรายนะครับซื้อสำเร็จมานะครับแล้วก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับเดี๋ยวจะทำอะไรนะครับเพื่อนๆคอยดูนะครับก็จะมีมะเขือเปราะนะครับผมพริกผัดเผ็ดนะครับผมแล้วก็ใบโหระพานะครับผมแล้วก็กระชายนะครับแล้วก็พริกไทยอ่อนนะครับพริกเหลืองพริกแดงนะครับใบมะกรูดนะครับผม นี่ครับก็เป็นส่วนผสมนะครับของผัด ฉ่านี่นะครับผม นะครับเครื่องปรุงก็จะมีผงปรุงรสนะครับน้ำตาลปี๊บพริกไทยนะครับแล้วก็ซอสปรุงรสนะครับซอสหอยนางรมนะครับแล้วก็ น้ำปลาทิพรสนะครับผมแล้วก็ น้ำมันพืชนะครับประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรมากมายแล้วนะครับ นะครับเดี๋ยวมาดูการทำกันนะครับ ส่วน มะเขือเดี๋ยวเราก็จะผ่านะครับให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับผม นี่ครับมาต้มน้ำให้เดือดก่อนนะครับใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปนะครับพอน้ำเดือดก็เอาลูกชิ้นที่เราล้างแล้วนะครับใส่ลงไปเลยนะครับ เพื่อดับกลิ่นคาวนะครับของลูกชิ้นปลากรายนะครับผม เวลาทานก็จะไม่มีกลิ่นคาวนะครับผม นี่ครับพอน้ำเดือดสัก5 นาทีนะครับก็ ช้อนขึ้นนะครับเอาน้ำทิ้งนะครับผม ส่วนมะเขือก็ผ่านะครับผ่าแล้วก็แช่ด้วยเกลือนะครับผม ใส่น้ำลงไปนะครับนะครับ ครับก่อนจะผัดก็ล้างเอาเกลือออกด้วยนะครับอย่าลืมนะครับเดี๋ยวจะเค็มนะครับผม นี่ครับลูกชิ้นเราลวกแล้วนะครับ พริกก็หั่นซอยเรียบร้อยแล้วนะครับผมใบมะกรูดก็ฉีกแล้วนะครับกระชายก็ซอยเรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับเดี๋ยวสักครู่เราจะมาลงมือทำกันนะครับ ใบโหระพานะครับล้างเรียบร้อยแล้วนะครับเด็ดให้เรียบร้อยเตรียมที่จะลงมือทำนะครับ นี่ครับขั้นตอนการเตรียมนะครับวัตถุดิบนะครับแล้วก็เครื่องปรุงนะครับสำหรับการผัด ลูกชิ้นปลากรายนะครับผม นะครับ ลูกชิ้นเจ้านี้ก็จะค่อนข้างเหนียวนุ่มนะครับผมอร่อยนะครับผม นะครับจากนั้นมาตั้งกระทะเลยนะครับใส่น้ำมันไปหน่อยนะครับแล้วก็ใส่พริกลงไปผัดนะครับผม เลือกปริมาณเอาเองนะครับชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะครับใส่ลงไปเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ผัดให้พริกหอมนะครับ ให้น้ำพริกหอมนะครับผมแล้วก็ถ้าแห้งไปก็ใส่น้ำลงไปได้นะครับผม ครับใส่น้ำลงไปหน่อยนะครับผม นะครับน้ำเปล่านะครับผม ครับเมื่อผัดพริกหอมได้ที่แล้วก็ใส่ลูกชิ้นลงไปเลยนะครับผม ลูกชิ้นสีสวยมากเลยนะครับสะอาดสะอ้านนะครับผม ชวนแม่ครัวมือใหม่พ่อครัวมือใหม่นะครับมาทำทานกันนะครับผม นะครับใส่น้ำลงไปได้นะครับผัดไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันก็จะแห้งเองนะครับผม นะครับ ผัดให้พริกแกงนะครับเข้าไปในเนื้อของลูกชิ้นนะครับผม นี่ครับหอมมากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับผม ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะครับนะครับแล้วก็ผงปรุงรสนะครับใส่พอประมาณนะครับ แล้วก็ซอสหอยนางรมนะครับผม ซอสปรุงรสนะครับใส่อย่างละนิดหน่อยนะครับ เรามาชิมรสชาติหลังจากผัดเสร็จแล้วนะครับ เติมรสชาติทีหลังได้นะครับผม ไม่ต้องใส่เยอะนะครับเครื่องปรุงนะครับเดี๋ยวเรามาชิมมาทีหลังนะครับ แห้งไปก็ใส่น้ำลงไปนะครับ ผัดคลุกเคล้านะครับให้น้ำของพริกแกงนะครับซึมซาบเข้าไปในเนื้อลูกชิ้นปลากรายนะครับผม นี่ครับฉ่ำๆเลยนะครับผม ครับช่วงนี้เราก็ชิมรสชาติได้นะครับขาดเหลืออะไรนะครับเติมลงไปได้เลยนะครับผมสำหรับเครื่องปรุงนะครับอันนี้ขาดเค็มนะครับเติมน้ำปลาทิพรสลงไปหน่อยนะครับผม แล้วก็พริกไทยป่นนะครับผมนะครับ ครับจากนั้นก็ใส่กระชายลงไปเลยนะครับกระชายที่เราซอยไว้ครับ ใส่ลงไปเลยนะครับนะครับแล้วก็มะเขือนะครับ มะเขือเปราะอย่าลืมนะครับเวลาจะใส่มะเขือนะครับล้างน้ำก่อนนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราแช่เกลือไว้นะครับ นี่ครับน่าทานมากๆเลยนะครับ สมุนไพรนะครับของกระชายนะครับแล้วก็พริกไทยอ่อนนะครับเดี๋ยวสักครู่เราจะใส่พริกไทยอ่อนนะครับแล้วก็ใบมะกรูดนะครับผม เรียกว่า ได้เป็นเมนูที่ ดีต่อสุขภาพนะครับสำหรับสมุนไพรนะครับผมใส่น้ำลงไปหน่อยนะครับแล้วก็ปิดฝากระทะไว้นะครับผม อบมะเขือนะครับให้สุกทั่วนะครับผม นะครับเปิดฝามานะครับก็ ผัดต่อนะครับ นี่ครับเรียกว่าน่าทานมากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับหอมไปหลายบ้านเลยนะครับผม ครับบ้านไหนทำอะไรนะครับบ้านต้อมชาแนลนี่เองนะครับทำกับข้าวแต่เช้านะครับผม นี่ครับใส่น้ำลงไปได้นะครับเดี๋ยวสักครู่ก็จะแห้งนะครับผม นะครับเราจะปล่อยให้มะเขือมันสุกด้วยนะครับผม นะครับใส่ใบมะกรูดลงไปนะครับแล้วก็พริกแดงพริกเหลืองนะครับใส่ลงไปเลยนะครับสำหรับผัดฉ่านี่ครับบางคนจะใส่ ข้าวโพดอ่อนก็ได้นะครับ ถั่วฝักยาวก็ได้นะครับผมนะครับผม อันนี้ใส่ พริกไทยอ่อนลงไปแล้วนะครับแล้วก็ใบโหระพานะครับใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ผักได้หลายอย่างนะครับสำหรับผัดฉ่านี่นะครับผม เป็นผักที่เราชอบนะครับแล้วแต่นะครับใส่ลงไปได้นะครับ นี่ครับสีสันน่าทานมากเลยนะครับรสชาติก็เรียกว่าจัดจ้านนะครับจัดจ้านนะครับเข้มข้นนะครับผม ครับทานกับข้าวสวยร้อนๆนะครับอร่อยมากๆเลยนะครับผม นะครับนะครับรสชาติก็ปรุงตามที่ชอบนะครับเพื่อนๆครับ บางท่านก็อาจจะชอบรสชาติไม่เหมือนกันนะครับผมมะเขือยังไม่ค่อยสุกดีนะครับปิดฝาไว้สักครู่นะครับผม นะครับเปิดมาใหม่นะครับ นี่ครับเริ่มได้ที่แล้วนะครับเพื่อนๆครับ ครับจะมีความกรอบนิดๆนะครับสำหรับมะเขือเปราะนะครับผม พริกไทยอ่อนก็มีประโยชน์นะครับผม นี่ครับทุกอย่างสุกเรียบร้อยแล้วนะครับผม ครับเตรียมตักใส่ชามแล้วนะครับใส่จานก็ได้นะครับผม นี่ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับรสชาติเรียกว่าอร่อยมากๆเลยนะครับ ตักใส่จานแล้วนะครับ เตรียมเสิร์ฟให้เพื่อนๆได้มาทานกันนะครับผมรับรองอร่อยติดใจเลยนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับ ครับผัดฉ่าลูกชิ้นปลากายนะครับผม นี่ครับ ครับก็ถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเมื่อใส่จานเรียบร้อยแล้วนะครับผมครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ มีอะไรดีๆนะครับก็จะเด้งให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่าวันนี้พี่ต้อมทำอะไรนะครับผม นี่ครับผม ครับอาหารการกินนะครับอร่อยเด็ดนะครับสูตรแจกฟรีนะครับสำหรับต้อม Channel 53นะครับผม ครับเพื่อนๆมาทานข้าวด้วยกันนะครับ ครับขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับสวัสดีครับ